เอาละครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม BOBY นะวันนี้ผมจะมาทำเคสเสริมกันนะครับไม่ได้มา live stream นะจ๊ะ เอาละเรามาดูเคสแรกกันก่อนเลยอันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะแต่เข้าให้เราไปก็ไปนะ โอ้ยนี่มันยังค่ำมืดเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นยามเช้าดีกว่ามันจะได้สดใสกว่านี้นะทุกคน เอาละใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ต้องกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้ง่าย เหมือนเดิมนะครับช่องเราก็ไปผิดไปถูกตามภาษานะครับผมงมงมงูงูปลาปลากันไป อ่ะดูดิ ตรงนี้มีอะไรคือตอนนี้เวลผมยังยี่สิบสามนะผมจะพยายามปั๊มเวลก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้อง สักหน่อยสักหน่อยอะ มันให้อัพอะไรก็อัพไปเลยกัน Ability ได้สองแล้วว่ะถือว่าโอเค เอานี้แล้วกันไหม Passive Skill อัพเลยแล้วกันนะเผื่อได้ใช้ที่จริงก็ไม่รู้จะได้ใช้วันไหน แต่เอาไปก่อน ไปฮะดูเหมือนตรงนั้นจะมีอะไรสักอย่างนะเราไปทำ quest ให้ได้สักประมาณสักยี่สิบห้ายี่สิบหก เป็นไงครับวันนี้มาแบบเป็นคลิปอืม เป็นคลิปก็จะดีหน่อยนะแต่ว่าก็นะอาจจะ <laughs> อาจจะแปลได้ไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมนะทุกคน เอ้ยตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมี มี quest ในนี้แล้วก็ตัวนี้เปิดแผนที่ได้นะโอเคงั้นเรารับ quest กันก่อนเลยดีกว่า ไหน ตรงนี้เป็นเหมือนตลาด
Feisty breads!
เฮ้ยอะไรเนี่ยยังสดใหม่
Fresh feisty breads!
ยังสดใหม่เหรอขนมปัง
Breads in all shapes and sizes!
อ่ะคุยดิคุยดิแกพี่แกมีอะไรอย่างนั้นหรือ เจ๊แกดิไม่ใช่พี่บ้าหรือเปล่าไอเนี่ย โอเค
Hello, friend.
สวัสดี เพื่อน
Bread for your sweetheart?
เจ้าต้องการขนมปังหรือเปล่าอร่อยนะ
No, thank you.
โอ้ไม่ครับผมผมไม่ชอบกิน ฟาร์มเฮาส์นะ
Why do you speak a curse under your breath?
The magician who sold it to me said I must recite it two hundred times a day.
ทำไมต้องพูดพูดไป แล้วก็หายใจ ด้วยอะไรมันนะ อะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน โทษทีนะครับผม
Since I cannot recite while I sleep, I do it while I work.
ชักก็ทำงานตลอดอะไรประมาณนะ
Though it is hard to get any baking done without my taster.
What happened to your tester?
เกิดอะไรขึ้นกับรสชาติของอ๋อคน คนชิมนะครับ
Gods blast the regime. They arrested him for not paying the tax on spices, and now I am out of cinnamon.
โดนจับไปนะครับโอ้ เรื่องภาษีอีกแล้ว ไอ้พวกทหารจับไป
Looks like you need more than a magician.
โอเค
The regime presses even a poor baker so hard.
ดูเหมือนว่าไอ้การปกครองของ
Helping.
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดู ดูนะไอ้คนชิมอาหารนะฮะเออคนชิม เขาบอกว่าไงฮะ เทล่าเหรอเทล่าเบเกอร์ ขอให้ไปแอกไปช่วยคนชิมอาหารของเธอนะครับเพื่อ อ๋อ for without his service โอเค ก็ให้ไป ช่วยไอ้นั่นเลยครับผมมา
Be a strike against Ptolemy, however small.
นี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย หา แล้วช่วยแล้วอ๋อนี่ไง
And her bread smells delicious.
โอเคไหนเจ้าคนชิมอาหารเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะแต่นู้นเหรอ นั่นไง โดนจับไปเพราะว่าน่าจะถูก ไอ้พวกทหาร เหมือนเดิม เดี๋ยวผมไปเปิดแผนที่ตรงนู้นด้วยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว โอเคถ้าที่ผมจับใจความได้เขาก็จะแบบว่าเอ้ย ไอเหมือนจะไม่ได้จ่ายภาษีหรือภาษีมันแพงเกินไปหรือเปล่าก็เลย โดนจับไปนะ ไม่นะชีวิตชาวเขาไม่ใช่ชีวิตชาวนา ไอ้พวกนี้มันปกครองแบบโหดเหี้ยมนะ ก็เลยต้องนั้นแหละฮะ คนไม่มีเงินจ่ายก็ไม่ได้จ่ายประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วคราวนี้ก็เลยโดนจับไปคนชิมอาหาร ไปผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับผมทุกคนสามารถแก้ไขได้นะ ผมก็พยายามอยู่ช่วงนี้ พยายามแบบหล่อเท่ โอเค synchronize ตรงนี้เลยครับผม ขออนุญาตเดินสู่โลกกว้าง เอาว่า เฮ้ยนี่มันเป็นเหมือนเมืองแห่งน้ำเลยนี่หว่า โอ้โห อย่างเอา โดดเลยแล้วกันนะครับบัว บุ่ม อือหือ อ่า สดชื่น <laughs> เขาบอกว่าให้เราไปเอ่อ ทางเหนือทางตลาดอย่างนั้นเหรอ ไหนดูดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ผมเห็นรถละรถละรถละ ข้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอเปลี่ยนอันนี้กัน เปลี่ยนจากไอตัวไฟนี้เป็นยาสลบ โอเค เอายาสลบมา แล้วเราก็
You are the taster?
Yes, I am he.
หลับไปซะ แล้วเราก็ หลับไปซะไม่ต้องตื่นมาอีก ไอพวกทหารผู้ชั่วช้า ไงเพ่ มาแบกแก
Teta the baker asked me to bring you to her.
ข้าจะเอาเจ้าไปหาเธอนะ
My beautiful Teta.
ที่ต้าของ ที่รักของฉัน
Now I can see her face again before I die.
ข้าอยากเห็นหน้าเธออีกก่อนที่ข้าจะ ตาย
I am weak with hunger and with love.
ข้า อ่อนแอเกินไป
Will you carry me to Teta?
ท่านช่วยพาข้าไปหา เทต้าได้ไหม
If I must.
ได้สิ ข้าเป็นใบแยกอยู่แล้ว ข้าเป็นผู้ช่วยทุกคนในอียิปต์ ว่าแต่เดี๋ยวนะ โหแล้ว โอเค เดินผ่านตรงนี้ได้นะฮะ
Can you walk?
เจ้าเดินได้ไหม
I am too weak even to stand.
ข้าอ่อนแอเกินไปที่แม้จะยืนด้วยซ้ำจริงดิ
Really?
My strength
ความ แข็งแกร่งของข้า
comes from the beautiful Teta.
มันมาจากความ สวยงามของเทต้า
Does she know you feel this way about her?
เธอรู้ไหมว่าเจ้าชอบเธอเนี่ย
I have not yet been brave enough to confess my love for her.
ข้าไม่กล้า พอ ที่จะสารภาพความลับให้กับเธอนะ
Also, I am a wanted man.
อีกอย่างหนึ่งก็ ข้าเป็นคนมีค่าหัว
I can see that.
เข้าใจ แล้ว
You did not pay your taxes.
เจ้ายังไม่จ่ายค่าภาภาษี
It has nothing to do with taxes.
ใช่ไหม เราทำอะไรไม่ ได้
I'll tell you everything when we get back to Teta.
ข้าจะบอกเจ้าทุก อย่างนะ เมื่อเจ้าพาข้าไปหาเทต้า
Teta,
เทต้า
beautiful Teta.
คนที่สวยของข้า
Her face
เอ้ยเดี๋ยว
is like the sun.
ข้างใน นี่หว่า
Teta,
<laughs> มัน รักนะครับ
my love,
ดูเหมือนมันจะรักเอานี่ ไง
I am coming to...
ผมมาละ
Teta.
วางลงครับ ผม
You brought back my taster.
ฉันเอาคนชิมอาหารข้ามาแล้วอย่างนั้น เหรอ
This man has something to tell you.
คนนี้มีอะไรอยากจะบอกเจ้านะอย่างนั้นเหรอ
Well?
Teta,
เทต้า
I love you.
ข้ารักเจ้า
What?
อะไรนะ
And I uncovered a plot to poison the Lady Taimhotep, beloved of the High Priest.
ดู อะไรวะเนี่ย
What?
อะไรวะ
What?
อะไรนะ
Lady Taimhotep loves our cakes and bread.
Lady Hemtory
For five years we have delivered them to the Great Temple.
ห้าปีนะครับ ที่ส่งอะไรสักอย่างนะครับผม
But yesterday,
แต่เมื่อวานนี้
I overheard the guard say that this week's cakes had been poisoned.
ข้าได้ยิน พวกกามันพูด ว่า เค้กเนี่ยถูกวางยา พิษ
Have they been delivered?
I...
เออ
I don't know.
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Uh, they'd be in the garrison if not.
อะไรสัก อย่าง
Then I will have to move quickly.
งั้นข้าต้องไปอย่างรวดเร็วแล้ว
This, this is all too much for me.
โอ้นี่คือแบบว่าเค้ก เค้ก
Would you like to sit down?
ไม่ใช่เค้กแบบว่านั้นเหรอเค้กแบบโดนวางยาพิษประมาณนั้นนะ ตรงไหนบ้างวะเนี่ยโหอยู่อย่างไกลเฮ้ยแถวนี้มีเหรอ ไหนอะ โอเคตรงนั้นมีหนึ่ง คงจะต้องไปใกล้ๆกว่านี้นะฮะ โอ้ เกิน อืมเอ่อให้ทำลายเค้กนะครับผม ได้สิ โอ้ฟิลเคสมาอีก มันจะมาทำไมตอนนี้วะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ฟิลเคสไปไปไหนก็ไป ขี้เกียจสู้ ไหนวะเนี่ย เอาหายอีก ไหนวะเนี่ยเอ้ย มัน mark ยากกว่าเรื่องอยู่เนี่ย ใน Origin ยังไม่เห็น mark ยากขนาดนี้เลย เฮ้ยในใน Odyssey สิ โอเคสี่อันเอ๊ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเหรอ แถวนี้ใช่ปะ ขออนุญาตหาหน่อยครับโอ้ยมึงจะ mark ยากอะไรขนาดนั้นวะโอเค ไอ้บ้าเอ้ยป่ะ ได้เวลาแล้ว ข้าขอเค้กจัดการเค้กหน่อยนะฮะ
Beard and bear.
มันจะเป็นหายเหรอ ไอ้เจ้าทหาร เฮ้ย พลาดละผมไม่น่าเลย อือหือ โดนระเบิดด้วย สวยละไม่น่าเลย โอ้เห็นหมดเลยงานนี้จบแล้ว โอเคช่างมัน แล้วแต่มันจะเห็นแล้วกันผมไปก่อนละ
Basket of cakes.
ยังไงเค้ก
I got here in time. Now to make sure they will not poison anyone.
เฮ้ยลงสิใบแอกฮัล โหล โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ โอเคดีกันเดียว ไปสู้ไว้ขี้เกียจสู้ ตรงนี้ขึ้นได้ ไปแล้วเว้ย ฮึบโอเค ลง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 ไป เหลือแค่สองอันใช่ไหม นี่ไงนี่ไงตรงนี้ มาขี้เกียจสู้ไปแล้วเว้ย
Another basket of cakes.
นี่ไง
These need to be destroyed too. I should check to see if there are any others.
เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยมาดิ เอาเลย นี่ไงล่ะ อืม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 เสียง เฮ้ย มา มาให้มันหมดเลยมา อืม มา
That is the last of the cakes.
เฮ้ย โอ้ ยโอ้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 ยไฟไหม้
Taimhotep is safe now.
มาดิ เจ้าเหรอ อืม โอ้ย โอ้ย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 ไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพ่อหนุ่มทั้งหลาย หนีครับ หนีครับ จังหวะนี้ไม่อยู่แล้ว บ้าเอ้ย โอเค หลบ เฮ้ย เป็นไง ผมบอกแล้ว ที่นี่มันเถื่อน อันนี้คือเคสยังแบบ โห มันยังหาเต็มเลยอะ ไปดีกว่าเว้ย ไปดีกว่าเว้ย ไม่เห็นหรอก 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 ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เอาว่ะ ผมรอดแล้วว่ะ เฮ้ย เกือบแล้ว สวย สรุปคือผ่านแล้วใช่ปะไอ้เคสเมื่อกี้เนี่ย ก็คงจะเป็นอย่างนั้น <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ เสียงดนตรีเหรอ เดี๋ยวเราว้าไปเลยดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้ โอ้นี่อัดไปได้สิบนาที <laughs> เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อาจจะแปลผิดแปลถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับทุกคน คือเอาง่ายๆเมื่อกี้คือ บอกสารภาพรักสินะ ข้ารักเจ้าอะไรนะ เร็วๆนี้นะครับ หลังจากเล่น Assassin's Creed ภาค Origins จบก็จะมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยซ้ำ <laughs> ช่วงนี้กำลังหาตังค์ซื้อเป็นเกมอยู่ ข้างล่างนี้เหรอ โอเค โดดลงไปก่อน ค่อยว่ากันแล้วกัน ปึ๊บ บึ้ม รอดแล้ว ผมอยากให้เวลสักยี่สิบสี่ก่อนอะ ตอนเนี้ย เฮ้ย อึ๊บ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผม <laughs> ผมบอกเลย ขี้เกียจตัด คือแบบว่าจะอัดเสร็จแล้วเอาลงเลยอ่ะ เออ แค่นั้น ขี้เกียจไง <laughs> อันนี้มันเป็น quest ของเมืองเมมฟิสนะครับทุกคน อืม ใครที่อยากรู้แบบว่าแปลเก่งๆ ผมคงจะไม่ได้แปลเก่งขนาดนั้นนะฮะ เอาแบบว่างงๆกันได้ เอานี่มันเมียของนักบวชที่ว่าท้องอยู่นี่หว่า มาในคุยกับเธอสิ เมียนักบวชที่ท้องอยู่ในในเนื้อเรื่องอ่ะ เออ ถ้าจำ ถ้าใครจำได้นะ ไหนดูซิว่าเธอมีอะไรจะพูดกับเราหรือเปล่า
Why do you weep? Your curse is lifted.
ท่านร้องไห้ทำไม
You have lost a child, so you should understand that a mother's fear never ends.
เจ้าสูญเสีย เด็ก เจ้าสูญ เสียลูกเจ้าก็น่าจะเข้าใจ นะ
Nor does a father's rage.
Fear and rage are fair replies to life's fragility.
อืม ความกลัว อืม อะไรสักอย่างนะครับ
Please,
ได้โปรดละ
leave me to my tears.
ปล่อยให้ข้านั่งร้องไห้เถอะ คือ
Neb, if you will follow me,
เออ ตามข้ามาได้ไหม
we must give her privacy.
เราต้องให้เธออยู่เป็นส่วนตัวน่ะ โอเค ครับ
Is there anything I can do to ease her?
มีอะไรที่ข้าพอจะช่วยเธอได้ไหม
She has found a ritual protection in an ancient scroll.
เหมือนจะเจอ เธอ จะเจอทำพีอะไรที่
Only a few ingredients remain to be.
อย่างนะครับผม
I'll find them.
โอเคเดี๋ยวข้าจะไปหามัน โอเค แบกเข้าใจนะการสูญเสียลูก
Wait, Neb. An impatient soul is a troubled one.
ใจเย็นเพื่อน อะไรวะมีปัญหา
My lady needs parts from fresh killed sacred birds.
อยู่นะ
And would you kindly bring a fertility talisman in blue faience? There is a shop south of the temple basin where such items may be found.
อะไรวะ ดูเหมือนว่าเธอ ต้องการไอเทมสักอย่างนะครับ
I will meet you on the road to the pyramids afterwards.
ผม
May you prosper.
นะผมขอเอาอ่านสรุปอีกทีเลยกันแล้ว จะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะ ดีนะที่เกมมันมีบทสรุปไปนั้นเนี่ยผมคงจะ นี่ครับไบแอกก็เจอเธอนะครับเมียของนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่นั่งร้องไห้อยู่แล้วก็เธอก็ประมาณแบบว่า อ๋อคิดว่า คิดว่าน่าจะไม่ใช่พิษของไอ้เจ้ากิ้งก่าแล้วนะครับผมเธอยังร้องไห้แล้วก็คิดถึงลูกของเธอนะครับ ไบแอกเลยเสนอที่จะช่วยนะครับรวบรวมพวกไอเทมที่เธอต้องการนะครับผม อ๋อเป็นเหมือนไอเทมที่เขาต้องการประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ เอาง่ายๆคือน่าจะช่วยเธอหาของมาทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นหรือเปล่า ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผม ที ยู พิธีกรรมอืม พิธีกรรมจะแบบว่านั่นแหละครับผม จะช่วยทำให้เธอแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ การคลอดของเธอจะง่ายขึ้นอันนี้คือลูกคนที่สี่ของเธอนะครับผมสามคนแรกตายหมดแล้ว โอเคผมเข้าใจละ ผมก็ไม่รู้ว่าคนดูจะเข้าใจไหมนะ <laughs> แต่ผมเข้าใจละคือประมาณแบบให้หาของมามาทำเป็นพิธีเพื่อให้เธอคลอดลูกได้ง่ายๆอะไรมันที่จริงมันก็ เป็นเขาเรียก
I will get the ritual item first,
แรงจิตแรงยึด เหนี่ยวจิตใจนะครับ
and then hunt down the birds.
โอเค อาจจะเป็นนกอะไรสักอย่างนะครับเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันด้วย ไปที่ร้านเอ่อร้าน Magic Shop ตรงทางเหนือโอเค ไหนอยู่ไหนอะ ตรงนี้อะแถวๆนี้หรือเปล่า โอ้ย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 ติดติดติด มาแล้วครับ เหมือนจะได้อยากได้นกอะไรประมาณนี้เปล่า Fire Shop and Gift อะไรเนี่ย Fertility โอ้โหเจริญพรแล้วผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งทุกคนน่าจะหงุดหงิดหน่อยแต่ว่าขออนุญาตแปลคำไหนใหม่ๆผมก็จะแปลไว้นะ เพราะว่าผมจะ ผมจดคำศัพท์แทบทุกวันนะ โอ้โห คำศัพท์อย่างยากเกินไปแล้ว เพราะว่าผมนี่แหละ ยันการเจริญพันธุ์โอ้โห มีแต่อันมีแต่ละอันมีแต่ไม่เข้าใจยิ่งแปลยิ่งงงช่างมันแล้วกันเอาง่ายคือหาของแล้วกัน
An abandoned tomb.
สุสานเก่า
The maidservant said there was a shop here.
น่าน่าจะเคยมีช็อปที่นี่นะ
Strange place for a shop.
เป็นร้านค้าที่แปลกนะเขาบอกว่า คือที่ที่แปลกอ่ะเออร้านค้าไม่ควรมาตั้งในประมาณนี้นะ มาเข้าไปดูดิ ตีได้ไหมวะเนี่ย เอ้าไม่ได้ทิ้งโอ้โหกดผิดบาย ก็แปลกจริงเหรอทำไมร้านมันอยู่ใต้ดินวะเนี่ย <laughs> ร้านโบราณเหรอ อุ้ย เฮ้ย
Welcome to my humble shop.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของข้า
A Medjay?
อะไรวะ มีใจ
How surprising.
โอ้แปลกใจจัง อะไรวะ
Seeking magical runes?
หาพวกรูน
Statuettes of uncommon value?
เอ้ย
I have not seen your kind in some time, Medjay.
ข้าไม่ได้เห็นเจ้ามานานแล้วนะเมจาย
We are a rare breed, as are merchants who set up shop in a tomb.
อะไรวะเนี่ย
My customers appreciate privacy.
ใครกันที่ทำแล้วครับนี่
They do not seem to appreciate variety.
ลูกค้าชอบแบบว่าส่วนตัวนะครับผมเขาเลยมาตั้งในนี้
My customers know I can provide what they seek.
ข้าสามารถ ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ได้นะ
I hope you can do the same for me.
สำหรับข้า คือ
May I have a look around?
ข้าขอดูรอบๆหน่อยได้ไหม
But of course,
แน่นอน
I'll leave you to browse.
ข้าจะให้เจ้าดู อันนี้คืออะไรอะ
Excuse me, but I have some business to attend to. I'll be back soon.
โอเคเขาบอกว่าเขาเดี๋ยวเขาจะกลับมานะครับเขามีธุระที่ต้องทำเชิญ
And in the second chamber lie the worldly goods of Horapollo and Shesh,
อันนี้เป็นเหมือน แผ่นแผ่นจารึกอะไรสักอย่าง
to protect them and provide them sustenance.
อ๋อแบบ ป้องกัน
The message is incomplete. I wonder what the rest of it says.
เป็นเหมือนเทพอะไรสักอย่าง ไม่สนใจ แต่ยังไงก็ต้องดูให้หมดสินะ อันนี้เป็นเหมือนไห
Nothing of value in this room.
ไม่มีอะไรมีค่าในห้องนี้เลย
Why would the merchant sell such cheap goods here?
ทำไมถึงขายของ เอ่อถูกๆแบบนี้
Ah, she is hiding something.
นะ เธอต้องซ่อนอะไรบางอย่างแน่ๆเอาวะ เริ่มมีประเด็นแล้วหรือไง เอาแล้วสิ อันนี้กระดาษเหรอ
An inventory.
อินเนบัญชี
The talisman in blue faience is listed here. I should keep looking around.
อื ม ข้าต้องหาต่อไปนะ ตรงนี้อะไรทำไมมีช่อง ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้มีผ้าปิด อ่า มูฟสิครับ ไปทางไหนวะ อ๋อ ดันไปข้างหน้า นี่ไง มีของด้วยฮะ
The merchant did not want me to see this part of the shop.
พ่อค้าไม่ อยากให้ข้าเห็น
These goods must be stolen.
อันนี้คือสิ่ง เฮ้ย ธนู <laughs> เฮ้ย มีแมวด้วย
A fertility talisman.
ไหนอะ
Taimhotep will be pleased.
เทมโปฮินน่าจะชอบ อ๋อ ไอตัวนี้เหรอ ไอตัวเหมือนนกอะไรที่อย่างหาหมดแล้วเหรอ เอาได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้ ได้แค่นี้ มีอะไรอีก อ๋อ ตรงนี้มีผ้าด้วยนะ ตรงนี้น่าจะไปได้ ไม่ได้วะ มีอะไรอีกอะหมดแล้วเหรอเนี่ย มันบอกว่าเฮ้ย โจร
You have browsed long enough, Medjay.
อะไร เมจายเหรอ อืม ไอพวกนี้มันเป็นโจรครับผม เฮ้ย ไอเวรเนี่ย แตกไปซะ อืม ตั้ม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  เจ้าก็ตาย ไอพวกนี้อยู่ดีๆก็มา อะไรวะเนี่ย อ่าธนูฟรีเฉย อ้าว แค่นี้เหรอ อ๋อ ต้องไปเอาฟลามิงโก้ โอ้โห ต้องไปเอานกฟลามิงโก้อีก <laughs> โอเค ออกครับผม ไปหานกฟลามิงโก้มาให้เจ๊แก ไปลิ้น ลิ้นด้วยนะใช่ปะ ลิ้นของนกฟลามิงโก้ เอามาทำไมวะเนี่ย มันบูชาอะไรได้วะเนี่ย ลิ้นของนกฟลามิงโก้เนี่ยมันบูชาอะไรได้เนี่ยอยากรู้ มา ต้องน่าจะอยู่แถวๆแม่น้ำแน่ๆ มีปะวะ นกฟลามิงโก้อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห เจริญแล้วงานนี้ สองอัน ผมจะไปเอามาจากไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ผมว่างานนี้ได้เดินเป็นสองชั่วโมงแน่เลย เดี๋ยวนะ นกฟลามิงโก้แถวนู้นน่าจะมีเปล่าวะ เดี๋ยวเราลองไปดูดิ เดี๋ยวมันมีขายไหมเนี่ย เอ๊ะ ล่านกนะครับ แล้วก็เอา มาให้เธอ เธอคนนั้นนั่นเอง My God อุ้ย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  ไหนวะเนี่ย แล้วผมจะเอานกฟลามิงโก้มาจากไหนวะ ไม่ค่อยเจอพวกมันซะด้วยสิ ดูใน map ก็ไม่ได้ต้องกดเซนูค้นหาอย่างเดียว แต่ที่แน่ๆตัวนี้มีจระเข้มหึมามาก แถวฝั่งนู้นมีไหมวะ จระเข้เหรอ จระเข้ นกฟลามิงโก้ต้องเป็นพวกนี้ ฮะนี่คืออะไรมันบอกไหมเนี่ย resting พักอยู่ เอาแล้วงานหยาบแล้วงานนี้ งานหยาบแล้วว่ะ ผมจะไปเอามาจากไหนวะเนี่ยไอ้นก <laughs> เกิน เดี๋ยวนะ สวยแล้วสิ ไม่น่ารับเลยทำ quest นี้ อุ้ย เฮ้ ทำไมตรงนั้นมีถังระเบิดอ่ะ อ๋อไม่มีไฟไหม้นึกว่าจะมีไฟไหม้สิ น่าจะอยู่แถวๆนี้เราลองวิ่งหาหาดูผมว่าน่าจะเจออยู่มั้ง ตอนมันมีเหมือนค่ายเอ้ยนี่ไง โอ้เจอสักที เจอละเจอละ โอ้โหความแม่น ความแม่นของผม อืม เป็นไง ขอบคุณครับหนึ่ง วิ่งไปวิ่งมาไอ้แล้วอีกหนึ่งอ่ะเอานี่อยู่นี่ เป็นไง ของแท้นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว เกือบถอดใจแล้วเนี่ย
The maidservant said they want its tongue.
อ่า นี่ไง
That is all the items.
เดี๋ยวได้มาหมด แล้ว
To meet Taimhotep on the road to the pyramids.
ไปเจอ temple อยู่ที่วิหารเอ้ยอยู่ที่พีระมิด เฮ้ย ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วอัดมาเนี่ย พอได้อยู่ หวังว่าคนดูน่าจะพอเข้าใจนะ คือผมก็ไม่ได้จะแปลให้เข้าใจนักหรอกเพราะผมก็ไม่บางอันผมก็ไม่รู้ผมก็ปล่อยข้ามไปเลย แต่ว่าก็เราก็พยายามจำศัพท์ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ใครที่พอเข้าใจก็ทิ้งเขาเรียกอะไรทิ้ง ทิ้งเนื้อหาไว้ได้นะครับผมก็จะขอบคุณมาก หรือพิมพ์พูดคุยทักทายใน คอมเมนต์ได้นะผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยฮะ ใจผมตอนนี้อยากเล่นสกายริมนะ <laughs> เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้อยู่ไกลจังก็ไม่ไกลหรอกเราวิ่งชมเมืองไปด้วยแล้วกัน ถือว่านี่เป็น quest สุดท้ายละ สวัสดีครับชาวบ้านชาวเมือง ดีทางให้เมจายหน่อยครับ คนดูน่าจะคิดว่าเอ้ยไอ้นี่ ม้ามันก็มีทำไมไม่ขี่วะ <laughs> โอเค เฮ้ยตรงนู้นดูเหมือนจะมีร้านขายเสื้อนะผมไปดูแป๊บนึง ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆเราก็มาแล้วขอสักหน่อย ดูดิว่าจะมีเสื้อสวยๆใส่ไหมครับเจ๊
How fare you?
ขอดูซิมีอะไรไหม
أخذ بديري
โอ้นี่ก็ดูดีนะ
مشائن لتجيني
แต่ผมชอบนี้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
شنتاتي إسيشامو.
แล้วเก็บเงินไว้เรามีชุดเยอะอยู่ โอ้โหไอพวกทหารนี่มันก็ เอาน้อยเอาใหญ่เลยนะ อยู่ไกลอยู่เนี่ยไหนดูแมปดิ ตรงไหนอ่ะ เราต้องวิ่งไปด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า อ๋อไม่ใช่ นี่ไง เมื่อกี้มันก็ขึ้นอยู่นี่อ๋อนี่ตรงนี้ ผมว่าเราต้องม้าแหละ <laughs> ผมว่าต้องม้าแหละจังหวะนี้ ไม่ใช่ม้าดิอูฐ น้องอูฐมหาปลัยของเรา ไปฮะ โอ้โหบ้านเมืองแถวนี้ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย ขอโทษครับลูกพี่ <laughs> แม่ไอพวกนี้นี่ นิดหน่อยไม่ได้เลยนิดหน่อยเป็นวากใส่อย่างเดียว มีหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับผมในเกมนี้แต่ว่า ก็จะพยายามเอาในเรื่องให้จบ ถ้าจบแล้วก็เปลี่ยนเกมเล่น <laughs> ไป let's go โอ้นี่ยาวไกล สองร้อยเมตร ดีนะไปเจอนกฟลามิงโก้พอดีตรงนั้นนะเพราะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆแม่น้ำแหละเออน่าจะไม่ไปไกลจากนั้นนะ กี่โมงแล้ววะเนี่ยโอเคสิบหก ตุ้ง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  ขออนุญาตผ่านครับ มา ส่งของให้เธอนะเธอน่าจะ น่าจะเอาไปทีเอาไปเป็นทำวิธีกรรมแบบว่าให้คลอดลูกง่ายให้ไม่มีภัยอันตรายกับลูกประมาณนี้ นี่ไง มาแล้วครับ แต่ผมขอถอดหมวกสักหน่อยดีกว่า มีใจต้อง ปิดบังใบหน้าบางจังหวะแต่บางจังหวะก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะ <laughs> มาแล้ว มา
I found what you need, Tamhotep.
ข้าเจอสิ่งที่เจ้าต้องอยากได้แล้วนะเทโน
The seer spoke truth when he named you Deliverer.
เมตร
My ritual must be performed in the moon shadow at the base of the pyramid of Djoser.
อ๋อ โอเคเขา เตรียมพร้อมนะครับผม
Will you guard me and my maid until it is done? There may be dangers on the road as well.
Gladly.
เขาอยากจะให้เรา
Then let us ride to the pyramid and wait until the night unfurls in splendor.
ไปด้วยกันนะครับ ผม เพราะว่าระหว่างทางมันอันตราย คือจะไปที่ที่เธอจะทำพิธีกรรมนะครับประมาณนั้นโอเค มา เธออยากทำพิธีกรรมเพราะฉะนั้นเราต้องไป
This is uncertain country. Why not bring more guards?
ทำไมเจ้าไม่เอาการ์ดมาเยอะกว่า นี้นะ
My ritual must remain private.
ข้าอยากจะทำเป็น ส่วน ตัว
Is that also why we travel off the main road?
นั่นเป็นเหตุผลที่เราไปทาง หลักนั่น
Yes, it is less safe but more secret.
อย่างนั้นเหรอ ใช่ มันเอ่ออาจ
The lack of a son lowers my husband in the esteem of the people.
จะ ไม่ ปลอดภัย แต่มันก็ อะไรสักอย่างครับ ผม
And if they knew of the babes I have lost, his ability to compel the gods would be called into question.
อ่านไม่ทัน เรากด X แล้วไปอันนี้ได้ไหม
There are whispers against him already.
โอเคได้อยู่
My troubles bring shame to him and to me.
ดูซิว่าไอ้ที่เธอที่จะไปจะไปตรง ไหนเนี่ย
Nebet, it is not your fault.
Hush, Mara. I know you mean to be kind, but the scrolls are clear.
ข้ารู้ว่าเจ้าใจดีนะ
The woman is the carrier of the child's sex.
โอเคผมจะพยายาม
I do not believe that, Nebet.
แปลเท่าที่แปลเออไปทางนู้นเหรอโอเคโทษที
Ah, Mara, we have had this conversation before.
โทษที เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว
Let us be quiet now, in case our voices carry to unfriendly ears.
นะ
Good idea.
เป็นความคิดที่ดี ความคิดที่ดีอะไรยังไม่รู้เลย เฮ้ยนั่นไง ไหนอะ
Oh.
เฮ้ย ไหนวะ นี่เหรอ อย่าทำเป็นเท่ไอ้หนุ่ม เฮ้ยแล้วผมโดนคนไฟบิน อืมเฮ้ยลงก่อนดีกว่าวะมา มาดิ มาดิ ไอ้พวกเวน เอานี่ไปกินมึงอ่ะ อีกหนึ่งคน โอ้โหรู้จักใบแอกหน้าเลื่อนปะ เอาดิ เอาดิ ยุ่ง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 เรื่อง อีกแล้วอันนี้อันนี้ยังอยู่ยังอยู่ อืม เออเออเรียบร้อย เสร็จ อะไรจริงเรื่องปิ้งย่าง ไปดูสิ เธอเกมยัง หวังว่าคงจะยังไม่เป็นไรนะ มันมีคันด้วยเอาแล้วขี่ <laughs> ขี่อุดนี้ผมเฉย เรียกอุดมาก่อน คือเธอจะไปทำพิธีกรรมที่พีระมิด ใช่ปะ ปะ มีพวกโจรมีพวกอะไรเต็มไปหมดเลย เขาก็ยังมีความเชื่อนะครับผม คนสมัยนั้น แต่ว่านั่นแหละ อะไรเนี่ยตัวนี้เหรอโอเค
We are here.
เรามาถึงแล้ว
My sword stands between your ritual and any who threaten it.
โอเค ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าแล้วกันนะ
Ptah's blessing on you.
ขอให้เทพคุ้มครองเจ้าไปแอก มา แปลแบบหยาบๆแบบหยาบ แบบมั่วแบบอะไรก็ได้ปนๆกันไป โหแล้วแถวนี้ร้อนมากดูดิ เห็นแดดแล้วผมรู้สึกท้อใจว่ะ มาดูโอ้โหแล้วแดดจ้าขนาดนี้นะเจ๊ พอดีมีจะซากปรักหักพัง อ๋อจะมีการปูมีการทำพิธีด้วยนะบนเนี้ย โอเค เจ๊ไปเลย ไหน โอ้ มีที่นอนอาบแดดเต็มที่ ให้ทำไงเนี่ย ต้องคุยเหรอหรือยังไง อ๋อโอเค cutscene เกือบแล้ว
Every morning of my childhood,
อ้าวไม่มีซับอีก
my father and I spoke the prayer of the Medjay, a promise to those in need.
อะไรไง โอ้ดูดิเขาทำแบบว่า
I am a Medjay.
พิธีกรรม ข้าคือเมจาย
I am a feather in the eagle's wing,
ข้าคือท่านพ่อ อะไรของอีซี
a living dagger plunged from the sky into the heart of chaos.
เฮ้ยแล้วทำไมเอาจิ้ม
I am a truth unknown,
อื
a scabbard unfilled,
ม อ๋อนี่ คือปล่อยให้เขาทำเหรอ
a son of the Nile, and a defender of the people.
แล้วปกป้องผู้คนนะ
You cannot kill me,
แกฆ่าข้าไม่ได้
for I walk among the dead.
เพราะข้าเดินข้างความ ตาย
Come forth by day, and I will guide you home.
แล้วถึง วันนั้นข้าจะ
My son should have learned this prayer from me.
นำพาเจ้ากลับไปบ้านอะไรสักอย่างนะครับผม เสร็จแล้วหรือเปล่าเนี่ย เย้โอเคทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปสั้นๆของผมด้วยนะครับผม อย่างนั้นก็ยี่สิบสี่แล้ววันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ stream หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากที่รับชมนะไปผิดไปถูกก็ต้องขออภัยนะครับบ๊ายบาย